กราบสวัสดีพี่ๆ FC กุมารทองเมืองพะเยาทุกท่านนะครับผม มาพบกันอีกเช่นเคยครับกับพระเครื่องเครื่องรางของขลังกับผมกุมารทอง เมืองพะเยานะครับยามเย็นเอาพระมาแบ่งปันครับผมเป็นพระเลี่ยมเงินนะฮะ พระเลี่ยมเงินสวยๆเลยนะครับ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มาได้เลยนะครับ 0647561169 นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับมาก่อนได้ก่อนครับผมไม่รับจองนะครับเอาคนที่พร้อมโอนนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับมาชมองค์แรกกันเลยแล้วกันนะครับ องค์แรกนะครับสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ครับผมเลี่ยมเงินนะครับเดี๋ยวไปไวๆเลยแล้วกันนะครับ ไปไวๆเลยนะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมเอานะครับ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ครับ ลงรักลงทองเก่าครับผม 2,000 บาทครับ หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยม องค์นี้สวยครับมีแร่ครับแม่เหล็กดูดติด 2,000 บาท ต่อไปนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับนี่ครับมีจานเต็มสูตรเลยครับเหรียญเนื้ออัลปาก้า นะครับแปะทองบูชาหลวงพ่อเรียบร้อยนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับด้านหลังยันมงกุฎพระเจ้านะครับ เหรียญนี้ก็เอา 2,000 นะครับ มาก่อนได้ก่อนเลยนะครับต่อไปนะครับ วัดระฆังพิมพ์ใหญ่ครับนี่ครับสวยๆเลยนะครับ 2,000 นะครับ เอาองค์ละ 2,000 รวดเดียวเลยนะครับ ราคาพิเศษครับได้จำง่ายๆครับ ถึงวันพรุ่งนี้ครับมาถึงวันพรุ่งนี้ นะครับราคาส่งท้ายเดือนครับพรุ่งนี้ ค่อยลบคลิปนะครับ เหรียญหลวงพ่อเดิมครับผม 2,000 ครับ หลวงพ่อเดิมมี2เหรียญนะครับมี2เหรียญอันนี้เหรียญที่2ครับผม เหรียญสวยนะครับผมเหรียญสวยนะครับ 2,000 บาท นะครับ ต่อไปนะครับเหรียญหลวงพ่อพรหมนะฮะ เหรียญหลวงพ่อพรหมครับ เลี่ยมเงินทุกองค์นะครับเลี่ยมเงินทุกองค์นะครับ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มาได้เลยนะครับ 2,000 บาทครับ ต่อไปนะครับพระรอดครับผมมหาวันพิมพ์ใหญ่ครับ องค์นี้ก็เอา 2,000 นะครับ ซุ้มกอครับผมเลี่ยมเงินครับเลี่ยมจับขอบเงินครับ องค์นี้ก็ 2,000 บาทครับ ต่อไปนะครับปิดตาหลวงพ่อทองสุขครับวัดสะพานสูง 2,000 นะครับ สมเด็จแหวกม่านหลวงพ่อกวยครับสวยๆเลยนะครับเรียบเงินนะครับ 2,000 บาทครับ ปิดตาหลวงปู่เอี่ยมครับ มี2องค์นะครับ มี2องค์ครับผม 2,000 นะครับสมเด็จพระเกศชโยครับองค์นี้ไม่ได้ส่งประกวดนะครับองค์ส่งประกวดขายไปแล้วนะครับ เอา 2,000 แล้วกันนะครับไวๆครับ พระกิ่งเก่าวัดสุทัศน์ครับ เลี่ยมเงินครับ 2,000 บาทครับ นางพญาพิมพ์เขาตรงนะครับเลี่ยมเงินสวยๆเลยครับ 2,000 ครับ หนุมานเชิญธงครับนี่ครับงาแกะนะครับ 2,000 ราคานี้ไม่ลดแล้วนะครับไม่ลดแล้วนะครับ พระผงวัดปากน้ำครับผม อันนี้องค์ที่1ครับผมอันนี้องค์ที่1ครับ 2,000 อันนี้องค์ที่2 2,000 บาทครับ นะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มานะครับมาก่อนได้ก่อนครับ พระกูสนิมแดงครับผม ก็มีเยอะเหมือนกันนะพูดถึงพระเลี่ยมเงินนะก็ มีเยอะเหมือนกันนะครับ หลวงปู่ทวดครับนะครับนี่ครับ ฐานบัวรอบครับผม 2,000 บาท นะครับ พระมเหสวนครับนี่ครับสวยๆเลยนะครับพิมพ์ใหญ่ครับ 2,000 ครับ 2,000 รวดเดียวเลยนะครับ หลวงปู่เพิ่มครับวัดกลางบางแก้วครับ 2,000 บาท นะครับ สิงห์นะครับข้าวหลามตัดหลวงพ่อเดิมครับตัวนี้ก็เอา 2,000 ครับ ลูกอมครับหลวงพ่อคงบางกระพร้อมครับ 2,000 ท่ามาปางครับนี่ครับสวยๆเลยนะครับ 2,000 บาท หลวงปู่ทวดครับ เลี่ยมเงินหมดเลยนะครับ 2,000 ครับ พระเปิมครับผมนี่ครับพระเปิมลำพูน 2,000 ครับ ขุนแผนนะครับพายคู่นะครับ บ้านกลางครับสวยๆนะครับ 2,000 บาทครับ หลวงพ่อแดงครับเขาบันไดอิฐครับผม อันนี้ก็ 2,000 ครับ เหรียญหลวงพ่อคูณครับผม 2,000 ไวๆเลยนะครับ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มาได้เลยนะครับสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ครับ 2,000 บาท นะครับ ซุ้มร่มโพนะครับ <coughs> อันนี้เนื้อชิ้นเงินนะครับผม 2,000 นะครับ มาก่อนได้ก่อนนะครับหลวงพ่อโตบางกระทิงครับผม องค์นี้สวยครับ 2,000 นะครับ หลวงพ่อพรหมครับ วัดช่องแคครับผม 2,000 บาท มี2องค์นะครับหลวงพ่อพรหมนะฮะ อันนี้องค์ที่2ครับผม 2,000 ครับ วัดบวรครับผม 2,000 ครับ หลวงพ่อคงครับบางกระพร้อมครับผม 2,000 อันนี้เป็น หลวงพ่อเงินนะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดห้วยเขนครับ 2,000 ครับ ซุ้มกอครับผม องค์นี้ก็เอา 2,000 นะครับ เอาไปไวๆเลยนะครับ พระเปิมอันนี้องค์ที่2นะครับองค์ที่2 2,000 บาทอันนี้องค์ที่3ครับ นะครับไม่ทันยังไงแอดไลน์มานะครับแคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับ แคปหน้าจอส่งมานะครับ เมมเบอร์นะครับเมมเบอร์ 0647561169 นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ เอาองค์ละ 2,000 พอนะครับเลี่ยมเงิน นะครับ นี่ครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มาได้เลยนะครับ มีเก่าบ้างใหม่บ้างนะครับ องค์ละ 2,000 นะครับ ท่ากระดานนะครับ ท่ากระดาน นะครับ หมูงาแกะอาจารย์เฮงครับ 2,000 บาทครับ พระสังกัจจายนะครับหลวงพ่อแก้ววัดป่าคะเลครับผม องค์นี้ก็ 2,000 บาทนะครับ อันนี้หลวงปู่ทิมครับ หลวงปู่ทิมนะครับสมเด็จวัดใต้นะครับ 2,000 นะครับ หลวงปู่ทวดครับผม 2,000 ครับ ต่อไปนะครับเบี้ยหลวงปู่บุญครับเบี้ยแก้หลวงปู่บุญครับ 2,000 ครับ หลวงพ่อคูณปริสุทโธครับวัดบ้านไร่ครับผมอันนี้ก็ 2,000 นะครับ หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับพิมพ์ขี้ตา องค์นี้ก็ 2,000 นะครับ นางสนิมแดงครับสุโขทัยครับผม 2,000 บาทนะครับ พระกิ่งครับวัดสุทัศน์มีหลายองค์นะพระกิ่งผมมีหลายองค์ นะครับอันนี้เอาองค์ 2,000 ครับ สมเด็จวัดระฆังนะครับนี่ เตรียมเปิดหน้าเปิดหลังครับ 2,000 อันนี้องค์ที่2 2,000 บาทครับ ต่อไปนะครับเหรียญหลวงปู่สุขวัดป่าคลองมะขามเฒ่า เป็นเหรียญเปียกทองครับผม 2,000 ครับ แพะหลวงพ่ออ่ำครับไซส์ใหญ่ๆเลยนะครับ 2,000 ครับ พระกิ่งสวยนะครับ 2,000 บาท นี่ครับผม ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มานะครับ 0647561169 นะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมครับเลี่ยมเงินพร้อมห้อยครับ 2,000 บาทนะครับ หมูยานลพบุรีครับองค์นี้ไม่ได้ส่งประกวดครับเอา 2,000 นะครับ ปิดตานะครับเนื้อโลหะเนื้อสำริดนะครับ 2,000 บาทครับ พระแก้วหินจุยเจียนะครับ 2,000 ครับ สุพรรณหลังผานครับนี่ครับสุพรรณหลังผานสวยๆเลย 2,000 นะครับ <coughs> ราคานี้ไม่ลดแล้วนะครับห้ามต่อครับผมมาหลวงปู่ทวดเนื้อว่านครับผม อันนี้องค์ที่1ครับ 2,000 บาท องค์ที่2สวยๆเลย นะครับ 2,000 อันนี้องค์ที่3ครับ 2,000 บาท <coughs> อันนี้องค์ที่4ครับ 2,000 ครับ อันนี้องค์ที่5ครับ 2,000 นะครับองค์ที่6ครับ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มาได้เลยนะครับ0647561169นะครับองค์ที่7ครับ นะครับมี7องค์นะครับ มี8องค์นะเหลือ8องค์ นะครับผมทวดนะว่านนะครับ2497นะครับ องค์ละ 2,000 หมดเลยนะครับ ต่อไปเหรียญพระอาจารย์ฟั่นครับผมกระไหลทองนะครับอันนี้ก็ 2,000 ครับ ต่อไป พระร่วงนั่งสนิมแดงครับผม 2,000 บาท เตารีดหลวงปู่ทวดครับผม 2,000 ครับ นางพญานะครับเข่าตรงครับเลี่ยมจับขอบเงินครับ 2,000 นะครับ เสือหลวงพ่อปานครับตัวที่1ครับอันนี้ตัวที่1 2,000 บาท อันนี้ตัวที่2นะครับ 2,000 บาท ตัวที่3ครับ 2,000 บาทครับ ไวเลยนะครับไวเลยนะครับ ตัวที่4ครับผม 2,000 นะครับ ชอบตัวไหนถูกใจตัวไหนแอดไลน์มาได้เลยนะครับ มีเสือสาริกาด้วยนะครับ อันนี้ก็ 2,000 นะครับ อันนี้ตัวที่2ครับ 2,000 ครับ ต่อไปครับหลวงพ่อทับวัดทองครับอันนี้หลวงพ่อทับวัดทอง นะครับ 2,000 สำเร็จครับ 2,000 บาท ต่อไปนะครับอาจารย์เฮงครับอันนี้อาจารย์เฮงเป็นงาครับผม 2,000 นะครับพิสมรครับผมหลวงพ่อแก้ว <coughs> 2,000 บาทนะครับ หลวงปู่ทวดนะครับหลวงปู่ทวดนะครับ เตารีดเขาเรียกอะไรนะ เบตงนะฮะ มี2องค์นะครับมี2องค์ ครับ 2,000 นะครับ ต่อไปแหวกม่านหลวงพ่อกลวยครับ สวยๆเลยครับผม 2,000 บาทครับ ต่อไปนะครับราหูครับผมกะลาแกะครับ 2,000 นะครับ ปิดตาหลวงพ่อแก้วครับ 2,000 ครับ พระกิ่งครับผมพระกิ่งครับ 2,000 บาทนะครับ หนุมานครับผมอันนี้มี2ชิ้นนะครับ 2,000 นะครับพญาครุฑ ครุฑงาแกะตัวใหญ่ๆเลย ขาย 2,000 พอนะครับ ไวๆนะครับมี2ตัว พี่ท่านใดชอบแอดไลน์มาด้วยเลย 0647561169 นะครับ ตัวใหญ่ๆนะครับไม่ลดแล้ว <coughs> ใครได้ไปคุ้มคุ้มนะครับ ตัวใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ มาก่อนได้ก่อนเลยนะครับ 2,000 ครับ นะครับเต่าหลวงพ่อเงินครับผม 2,000 บาท อันนี้ตัวที่2ต่อไปนะครับหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ อันนี้พิมพ์นิยมครับ 2,000 ปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะครับองค์นี้ก็สวยครับ 2,000 ครับ เหรียญหลวงพ่อเดิมครับอันนี้เหรียญหลวงพ่อเดิม 2,000 บาทครับ เหรียญพ่อแก่ครับวัดพระพิเรนครับ 2,000 ครับ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมครับ สวยๆ 2,000 บาท มเหสวนครับ 2,000 บาท ครับผงทุพันครับผม 2,000 นะครับ เตารีดหลวงพ่อทวดครับ 2,000 นะครับอกเราหลวงปู่เผือกครับ ชินราชหลวงปู่เผือก 2,000 ครับ อันนี้ก็ 2,000 ครับ ผงสุพรรณครับผม 2,000 ครับ อันนี้ก็ 2,000 บ้านกากครับ กำแพงลูกแป้งครับผม 2,000 บาท ซุ้มกอครับ สวยๆเลยนะครับ 2,000 พี่สมรหลวงพ่อแก้วนะครับพวงมาลัยครับ 2,000 บาท นะครับ วันนี้ก็ 2,000 นะครับ <laughs> พูดไวพูดรีบมาก ผมสีหน้าครับผม 2,000 บาทนะครับ หลวงพ่อปานครับ 2,000 นะครับ ต่อไปนะครับหลวงปู่เอี่ยมครับวัดสะพานสูงครับผม 2,000 บาทครับ หลวงปู่ดุลครับ 2,000 สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ครับเนื้อสวยๆเลย <coughs> วันนี้ก็เอา 2,000 นะครับ แล้วก็มีนี่ครับ พิมพ์ใหญ่ครับผมสมเด็จนะครับ 2,000 บาท เต่าหลวงพ่อเงินครับวัดบางคลาน 2,000 บาท ขุนแผนนะครับ บ้านกลางครับผม 2,000 พระกิ่งนี่ผมมี 6-7 องค์นะ น่าจะ 4-5 องค์นะมั้ง 2,000 หมดเลยนะครับ 2,000 หมดเลย นะครับพี่ๆท่านใดชอบแอดไลน์มาได้เลยครับ 0647561169 นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนี่ก็ 2,000 ครับ จอบหลวงพ่อเงินครับจอบหลวงพ่อเงินนะครับ 2,000 บาท ปิดตาแร่บางไผ่ครับหนึ่งครับสวยๆครับ 2,000 นะครับ ปิดตาหลวงพ่อแก้วครับอันนี้องค์ที่2ครับ 2,000 ครับ อุยานครับ 2,000 ครับ เอาคนที่พร้อมโอนนะครับพร้อมโอนเลย นะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มาได้เลยนะครับ ลูกอมครับหลวงพ่อคงบางขพร้อม <coughs> นะครับ 2,000 บาทครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มานะครับ 0647561169 นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ